สวัสดีทุกคนครับ ในช่องของเราเนี่ยมีเกมเมอร์วัยทำงานที่มี Activity หรือว่ากิจวัตรประจำวันที่ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังอยากจะหาเวลามาเล่นเกมอยู่ไหมครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆเกมใช้เวลาเล่นต่อวันเนี่ยเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับเกมที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีเวลาน้อยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเกมแนว Idle ครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยรวมเอาเกมแนว Idle ที่ส่วนตัวเล่นแล้วค่อนข้างชื่นชอบนะครับ มีทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ แต่ว่าจะถูกใจคนดูมากน้อยแค่ไหนนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
เรามาเริ่มต้นกันที่เกมแรกครับ นั่นก็คือ Ragnarok Idle Adventure โดยปกติแล้วถ้าได้ยินชื่อเกม Ragnarok เนี่ย เราก็คงจะนึกถึงเกมแนว MMORPG ที่มีอาชีพให้เลือกมากมาย ให้เราเนี่ยได้ไปผจญภัยล่าบอส หรือว่าสู้กับผู้เล่นด้วยกันใน PVP โหมดต่างๆ แต่ว่าสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยจะแตกต่างออกไปครับ เป็นสไตล์ Idle ที่ให้เราเนี่ยได้จัดทีมตัวละครได้สูงสุดถึง 4 ตัวด้วยกัน ตัวละครหลักของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไรก็ได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกตัวละครเสริมได้อีก 3 ตัวเข้ามาร่วมทีม ซึ่งแต่ละตัวนั้นก็จะมีอาชีพที่แตกต่างกันออกไป เราสามารถที่จะเลือกจัดทีมด้วยตัวละครอาชีพต่างๆเนี่ยได้ตามต้องการเลย ขอเพียงแค่สามารถที่จะ combo ร่วมกันได้เป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของการผจญภัยนั้น PVE Mode เนี่ยมีบอสที่เหล่าแฟนเกม Ragnarok เนี่ยต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างแน่นอน ซึ่งในการที่จะสู้หรือว่าผ่านบอสแต่ละตัวไปได้นั้น ก็มี mechanic ในการผ่านเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป ส่วน PVP Mode ในเกมนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะค่อนข้างสนุก แต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยสักเท่าไหร่ เพราะว่าจะต้องสู้กันด้วย Artifact ยิ่งใครนะครับมีงบมากพอที่จะสามารถเป็นเจ้าของ Artifact ซีซั่นใหม่ๆ ที่ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของ PVP Mode เนี่ยก็จะมีโอกาสก้าวขึ้นสู่ top serv เนี่ยได้ไม่ยากเย็นนัก โดยภาพรวมแล้วนะครับเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับแฟนเกม Ragnarok โดยเฉพาะครับ หากใครที่มีโอกาสได้ดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นเนี่ยก็จะว้าวกับความเป็น Ragnarok ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพนะครับที่ขนมาจนเกือบครบเลย รวมไปถึงระบบ skill ที่เราจะต้องหยิบมาใช้งานให้ตรงตาม mechanic กับศัตรูที่เราจะต้องเจอไม่ว่าจะเป็นพวกบอสหรือว่าผู้เล่นด้วยกันเป็นต้น ติดอยู่นิดเดียวครับ ตรงที่เราอาจจะสนุกกับเกมนี้เนี่ยได้ไม่นานมากนักพอหลังจากที่เราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว ความจำเจเนี่ยก็จะเริ่มเกิดขึ้นอีกทั้งตัวเกมค่อนข้างที่จะบังคับเติมจนเกินไป รวมไปถึงหากเราต้องการที่จะเปลี่ยนอาชีพ หรือว่าปั้นตัวละครใหม่ๆเข้ามาร่วมทีมเนี่ยก็ใช้ทรัพยากรและระยะเวลาในการทำที่ค่อนข้างเยอะ การอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆ รวมไปถึงการบริการของ Publisher เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ มาต่อกันกับเกมที่ 2 ครับ นั่นก็คือ Tower of God Great Journey โดยสำหรับเกมนี้ก็เป็นสไตล์ idle ที่ส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบเลย เคยแวะเข้าไปทำคอนเทนต์อยู่พักหนึ่งครับ โดยสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็น 2D เต็มรูปแบบเลย มุมมองด้านข้างนะครับ เราสามารถที่จะจัดตัวละครเข้าทีมเนี่ยได้สูงสุดถึง 6 ตัวละครด้วยกัน มีโหมดให้เล่นค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าที่จะสนุกสนุกหน่อยเนี่ยก็คือโหมดที่สู้กับบอสนั่นเอง ระบบของตัวละครในเกมนี้เนี่ยทำได้น่าสนใจครับ หากเราทำการอัปเกรดไปได้จนถึงระดับหนึ่งเนี่ยตัวละครเหล่านั้นก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง artwork ใหม่ได้อีกด้วย แต่การที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งได้ถึงขั้นสุด นอกจากจะต้องเปิดกาชาหาตัวละครซ้ำๆกันเพื่อมาทำการอัปเกรดแล้วก็จะต้องหาในส่วนของอาวุธเฉพาะของตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมาใช้งานอีกด้วย น่าเสียดายครับที่ถึงแม้ว่าตัวเกมจะทำออกมาได้สนุก รวมไปถึงตัว artwork เนี่ยก็ทำมาได้สวยมากๆ แต่ว่ากระแสเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการโปรโมทเนี่ยไม่ได้ดีมาก บวกกับในช่วงระยะเวลาไล่เลี่ยกันก็มี Tower of God New Worlds ของ Netmarble นะครับมาเปิดด้วย ก็เลยยิ่งถูกแชร์ผู้เล่นไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ
We can all go.
เกมต่อมาครับนั่นก็คือ Soul Strike จากค่าย Com2uS ครับ เกมนี้เนี่ยผมก็เคยแวะเข้าไปทำคอนเทนต์อยู่พักหนึ่ง เป็นเกมที่เล่นได้ค่อนข้างเพลิน แล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับใครที่เป็นสายเติมน้อย หรือว่าสายฟรีเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยหลาย ๆ อย่างเราสามารถหาได้โดยที่ไม่ต้องเติมเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นพวกแฟชั่นต่าง ๆ นะครับ ชุดอาวุธรวมไปถึงปีกเนี่ยมีโอกาสได้รับฟรีทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องเติมเลย ความน่าสนใจของเกมนี้ก็คือตัวละครของเราเนี่ยเปลี่ยนอาชีพได้เยอะมากๆครับ ระบบ skill ในเกมนี้ก็เยอะมากๆ อีกอย่างที่ต้องขอชื่นชม นั่นก็คือระบบการต่อสู้ครับ ด้วยความที่มี skill ให้ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับความเร้าใจในการต่อสู้เนี่ยมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ติดอยู่นิดเดียวก็คือเรื่องภาพครับ ถ้าใครชอบเนี่ยชอบไปเลย อย่างผมเนี่ยก็ชอบนะครับมันน่ารักดี แต่บางคนก็อาจจะมองว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ เกมที่ 4 มาจากแฟรนไชส์ดังเลยครับ นั่นก็คือ Seven Knight นั่นเอง แนว Turn Based ก็ทำมาแล้ว แนว Action RPG ก็ทำมาแล้ว รอบนี้เนี่ยก็เลยมาในแนวของ Idle ครับ ขนตัวละครที่เราคุ้นเคยเนี่ยมาครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่า Seven Knight Four Empire แล้วก็ตัวละครที่ดังๆเนี่ยอีกมากมาย ใครที่เล่น Seven Knight อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้จักหรือว่าคุ้นเคยกันอย่างแน่นอน แต่นอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัวละคร Exclusive ที่ยังไม่เคยเห็นในเวอร์ชันไหนมาก่อน ก็จะมาเห็นในเวอร์ชันนี้แหละครับ เพียงแต่ว่ารูปลักษณ์ของตัวละครนั้น หากใครที่รู้สึกว่าภาคหนึ่งเนี่ยจีบีแล้วภาคนี้จีบียิ่งกว่าอีกครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะน่ารักเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบกัน ซึ่งตัวเกมนะครับจะเป็นสไตล์ idle ที่เน้นให้ตัวละครเนี่ยไปบู๊สู้กับศัตรูเป็นจำนวนมากนะครับให้ความรู้สึกเหมือนกำลังทำสงครามอยู่ยังไงอย่างนั้นเลย แถมซีนสู้กับบอสเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างสนุกครับบอสมีขนาดใหญ่แล้วก็ค่อนข้างเก่ง ถึงแม้ว่าเรานะครับจะสามารถจัดตัวละครเข้ามาในทีมได้ค่อนข้างเยอะ แต่ในหลาย ๆ ครั้งนะครับกว่าจะผ่านบอสเหล่านั้นไปได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนเกม Seven Knight อยู่แล้ว และกำลังมองหาเกมแนว Idle ที่ใช้เวลาเล่นไม่เยอะมาก ผมว่า Seven Knight ภาคนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ครับ เกมต่อมานะครับนั่นก็คือ Gran Saga Idle Knights X Knight ขอเรียกสั้นๆว่า Gran Saga Idle ก็แล้วกันนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยเหมือนเป็น Seven Knight Idle Adventure ในเวอร์ชันอัปเกรดยังไงอย่างนั้นเลยครับ โดยสำหรับใครที่อาจจะไม่คุ้นชื่อเกม Gran Saga นะครับคร่าวๆก็คือเป็นทีมผู้พัฒนา Seven Knight เก่านะครับที่มาเปิดบริษัทแล้วก็คลอดเกมใหม่ออกมานั่นก็คือ Gran Saga นั่นเอง โดยก่อนที่จะมาเป็นเกม Idle นี้นะครับก็เคยเป็นเกม Action RPG มาก่อน แต่ว่าอาจจะเพราะด้วยความที่ยังไม่เปิดให้บริการเป็นวงกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะดีมากๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักเป็นวงกว้าง หากเทียบกับเกมในซีรีส์ของ Seven Knight นั่นเอง ทีนี้กลับมาที่ตัวเกม Gran Saga Idle นะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าเหมือนเป็น Seven Knight Idle Adventure ในเวอร์ชันอัปเกรดเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีระบบที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันครับ เพียงแต่ว่าตัว Artwork Chibi ที่อยู่ในเกม แล้วก็กราฟิกต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่า น่าเสียดายที่การโปรโมทรวมไปถึง community ที่อยู่ในไทยเนี่ยไม่ได้คลึกครื้นมาก เพราะฉะนั้นการจะหาข้อมูลต่างๆ หรือว่าเพื่อนคุยเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยก็อาจจะมีไม่ได้เยอะมากหากเทียบกับ Seven Knight Idle Adventure แต่สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในซีรีส์ของ Gran Saga รวมไปถึงตัวเกมที่เหมือนอัปเกรดขึ้นมาหน่อย แถมตอนนี้เนี่ยยัง collaboration กับอนิเมะชื่อดังอย่างฟรีเลนอีกด้วย ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาเล่นได้ เพียงแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายครับ นั่นก็คือ AFK Journey เป็นภาคต่อของ AFK Arena นั่นเอง โดยสำหรับเกมนี้เนี่ยน่าจะฟอร์มใหญ่ที่สุดในบรรดาเกม Idle ทั้งหมดที่เราพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้แล้วละครับ เพราะด้วยความที่ AFK Journey นี้จะมี Open World ขนาดย่อมนะครับ ให้เราเนี่ยได้ไปสำรวจ map เดิน quest หลัก quest รอง รวมไปถึงเก็บหีบต่างๆ ในแผนที่ที่เราเนี่ยไม่ต้องทำการดาวน์โหลดบ่อยๆ เลย ถึงแม้ว่าจะทำการวาร์ปไปมาอยู่บ่อยครั้ง ตัวเกมยังคงเน้นให้เรากาชาหาตัวละครเป็นจำนวนมากนะครับมาจัดทีมเพื่อเอาไปใช้สู้กับศัตรูแต่ว่าในครั้งนี้จะไม่ได้เป็น 2D จากมุมมองด้านข้างแล้วนะครับแต่จะมีความเป็น 3D เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองกล้องในขณะต่อสู้เนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โหมดการเล่นก็มีเยอะขึ้นครับ PVE PVP มีมาให้ครบเลย ส่วนเรื่องงานภาพเนี่ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลจริงๆครับ ถ้าใครที่มีความชื่นชอบความเป็นอนิเมะ feel ญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยถูกจริตกับเกมนี้สักเท่าไหร่ แต่หากใครที่มีความชื่นชอบในลายเส้นฝั่งยุโรป DreamWorks Disney อะไรพวกนี้นะครับผมว่าก็น่าจะชื่นชอบเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่ง AFK Journey เนี่ยมีแผนที่จะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับเร็วๆนี้ แถมได้ข่าวมาอีกด้วยว่าน่าจะมีภาษาไทยนะครับ ก็รอติดตามข่าวสารกันได้ และนี่นะครับก็เป็นเกมแนว Idle ทั้งหมดนะครับที่ผมชื่นชอบและเพื่อนๆเลยครับชอบเกม Idle ไหนบ้าง ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย แล้วสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Close your eyes.